สวัสดีครับ สวัสดี นะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับ ช่อง ปัก ทักด้านใน Official นะครับ นะครับ ก็ วันนี้ คลิปนี้เราจะมา เปิดกล้องส่องพระนะครับ นะครับ โดย เราจะมารีวิวเหรียญ มหามงคลพันล้านหนึ่งหกแปดนะครับ นะครับเหรียญมหามงคลพันล้านหนึ่งหกแปด ก็คือเหรียญนี้ครับ <coughs> นี่ครับลักษณะกล่อง ก็จะเป็นกล่องสีแดงนะครับ นะครับอันนี้เป็นเลขโค้ดที่ผมแปะไว้นะครับ หนึ่งสี่ห้า ครับ มหามงคลพันล้านหนึ่งหกแปดนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับ นะครับ สร้าง ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ลักษณะรูปทรงเหรียญก็จะเป็น ทรงเสมา หลวงพ่อ นั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับ บริเวณหน้าเหรียญนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิด ชมกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ โอ้เหรียญรุ่นนี้เป็น เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ รายการที่สิบสี่นะครับ เนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับรายการที่สิบสี่ นะครับ ลงยา คุยพื้นเหลืองนะครับลงยาคุยพื้นสีเหลือง ต้องถือว่าเป็นเหรียญที่ สร้างแล้วก็มีการ แกะบล็อก ได้สวยงามนะครับ นี่ครับ ความคมชัด ของเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้สร้างทั้งหมดหกสิบเก้าลังนะครับถือว่าสร้างน้อยมากนะครับ หกสิบเก้าลังเท่านั้น นี่ครับเรามาส่อง ดูแสงอาจจะสะท้อนนิดนึงนะครับ ดูความดูการลงยานะครับไม่ว่าจะเป็นลายกระหนก นะครับ การลงยาลายกระหนก นี่ครับบริเวณ ใบหน้าหลวงพ่อนี่ก็ คมชัดนะครับ คมชัด การ คุยพื้นก็ทำออกมาค่อนข้างดีนะครับ ทั้งการลงยาทั้งการแกะบล็อกนะครับ มีความคมชัด นะครับ ขนาดไม่ต้องลง กล้องส่องผ่านนี่ยังสวยงามเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็มาดูรายละเอียด ของเหรียญนะครับ นี่ครับ จะเป็น เหรียญเนื้อปากกานะครับ ลงยาคุยพื้นสีเหลืองนะครับ ขอบม่วงนะครับ นะครับเป็น เหรียญเสมานะครับ เหรียญเสมา ลักษณะบริเวณใบหน้าเหรียญก็จะเป็น หลวงพ่อพัดนั่ง ขัดสมาธิ เต็มองค์นะครับก็จะมีลายฉลุ ด้านล่างนี้นะครับข้างๆก็ จะเขียน คำว่า พระราชมงคลวัชราจารย์นะครับแล้วก็วงเล็บหลวงพ่อพัดนะครับ แล้วก็ตามด้วย วัดห้วยด้วนนะครับอำเภอหนองบัว นะครับจังหวัดนครสวรรค์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เป็นเหรียญที่ คมมากนะครับ การแกะบล็อก นี่ขนาดไม่ได้ลงกล้องนะครับ สวยงามนะครับ ลงยาจีวรด้วยครับ ดูขอบเหรียญ ของเนื้อปากกา ขอบตัดก็ขอบตัดก็ทำออกมาได้สวยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหลังเหรียญกันเลยดีกว่าครับ ปิดไปดูด้านหลังเหรียญกันบ้างครับนี่ครับรายการที่สิบสี่ชัดเจน นี่ครับ ก็จะมี หลักๆหลังเหรียญนะครับรายละเอียดก็จะมี การตอก เหรียญรุ่นนี้จะ ไม่มีการ ตอกโค้ดศาลาหรือว่าตอกโค้ดคำว่า พัดหรือว่า พอพานดาวกระจายนะครับเหรียญสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่ครับก็จะมีการ พี่ๆน้องๆก็ จำไว้เลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ก็จะ มีการ ต่อโค้ดบอกเนื้อนะครับออ่างเนี่ยคือเนื้ออัปปาก้านะครับ แต่ในใบละการเนี่ยก็คือเป็นอัปปาก้า ซาตินนั่นเองนะครับ ดูความคมของหน้ายักษ์ครับ ขออภัยผมต้องเปิดแฟลชนิดนึงนะ เป็นไม่ใช่หน้ายักษ์นะครับขออภัยเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นปางประทับนั่งนะครับ นี่ครับดูความคมของเหรียญ ครับ เลขโค้ด <coughs> แล้วก็จะมีการ รันเลขโค้ด run number นะครับ เหรียญนี้เลขโค้ด หนึ่งสี่ห้านะครับ หนึ่งสี่ห้า ข้างล่างก็จะเขียนคำว่า ชื่อรุ่นนะครับมหา มหามงคลนะครับ มหามงคลพันล้าน หนึ่งหกแปดนะครับ แล้วก็จะมี นี่ครับยัน ประจำตัวหลวงพ่อนะครับ ซ้ายขวา นะครับ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ เป็นยัน พุทธซ้อนนะครับ พุทธซ้อนแล้วก็มี พุทธซ้อน แล้วก็จะมีอักขระ ยันอยู่ด้านบนนะครับ ของ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นเหรียญที่ผมชอบอีกเหรียญหนึ่งนะครับเพราะว่า หนึ่งคือ การแกะบล็อกนะครับการแกะพิมพ์นะครับ ทำออกมาได้สวยแล้วก็คมมากครับ นี่ครับรายละเอียด รายละเอียดนะครับ ของหลังเหรียญ นะครับ เหรียญไม่เล็กไม่แล้วก็ไม่ใหญ่มากนะครับขนาด นี่ครับถ้าเทียบกับนิ้วโป้งผมก็ประมาณนี้ครับ ถือว่าสวยงามครับ เหรียญ รุ่น มหามงคลพันล้านหนึ่งหกแปดนะครับ นะครับ อันนี้โดยความชอบส่วนตัวนะครับก็คือ หนึ่งคือเรื่องการลงยานะครับ สองก็ คือเรื่องการแกะบล็อก นะครับแกะพิมพ์ ออกมาทำออกมาได้สวยนะครับแล้วก็คมแล้วก็ชัดนะครับ นี่ครับ ดูการคุยพื้น ลักษณะเนี่ยเหมือน คุยพื้นด้วยมือด้วยนะครับ นะครับแล้วก็ห่วงก็ จะเป็นอย่างนี้ครับลักษณะห่วงของเหรียญ จะไม่เจาะรูนะครับ ดูความคมชัดของเหรียญ ลายกนก ลงยาไม่มีเลอะนะครับ นะครับดู บริเวณใบหน้า องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ สวยงามครับ สำหรับผมแล้วก็ เหรียญรุ่นมหามงคลหนึ่งหก มหามงคลพันล้านหนึ่งหกแปดเหรียญนี้ก็ เป็นเหรียญที่น่าเก็บ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ นะครับเป็นเหรียญที่น่าเก็บอีกเหรียญหนึ่ง นะครับสร้างน้อยด้วยนะครับแค่สร้างจำนวนหกสิบเก้าหลังนะครับ นะครับ สวยงามครับ ก็ สำหรับ การรีวิว เหรียญ รุ่นมหามงคลพันล้านหนึ่งหกแปดนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ ก็ ขอจบ ไว้แต่เพียง เท่านี้นะครับ นะครับ ก็ หาก ข้อมูลหรือกล่าว ผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ นะครับ ก็ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ